สวัสดีค่ะ เสียงอยากดัง มามามาป้าจ๋าพามากิน ผู้ใดฮู้จักว่าเอิ้นว่าสั่งชิ้นละสิบบาท แต่ป้าจ๋าว่าคล้ายๆอ่า อันนี้มันเป็นแฮมเด้อ อืม มันก็สิคือ พิซซ่าอีหยังหรือแต่ว่าป้าจ๋าคุ้นๆว่า มันคืออีหยังสักอย่าง ป้าจ๋าว่ามันน่ากินนี่นะนี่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  มันน่ากินมากๆชิ้นละสิบบาท นี่ ชิ้นบักใหญ่เลยเด้อจ้า นี่ แต่ว่ามันเป็นผลไม้เด็กๆอะนะ อืม อืมอืม เพิ่นก็สิโรยหน้าด้วย อืม ไอเดียดี เนื่องจากว่า อืมอืม หน้าเยิ้มเลย อันนี้อาจเพิ่นอาจเฮ็ดใหม่มันก็เลยแบบ สวยงามและน่ากินสิบบาท เป็นแป้งบางแป้ง แผ่นน้อยๆ คล้ายๆพิซซ่า แต่มีอีกอย่างนึงที่ป้าจ๋าเคยกิน เป็นขนมชนิดนึง อืมที่เพิ่นมาม้วนๆเฮ็ดแต่ว่ามันสินิ่มๆมันสิบ่กรอบแต่ตัวนี้มันสิออกกรอบๆนิดๆ มันสิออกกรอบๆ ป้าจ๋าว่ามันน่าสนใจดี ป้าจ๋าซื้อมายี่สิบบาท น่ากิน ออก ออกบ่เลี่ยน เปรี้ยวๆหวานๆ หวานน้อยแต่ ออกค่อนข้างเปรี้ยวจะกลมกล่อม เนื่องจาก มันมีชีสแต่เป็นผลไม้นี่เป็นผลไม้รวม ผลไม้รวมที่เรากินตามขนมปังอย่างแบบนั้นนะ พวกมะ มะอึกเชื่อมอย่างนั้นนะ ถ้าประจ๋าว่าผิดเด้อ แต่เพิ่นสิใส่ชีสใส่หยังให้ ให้เด็กๆเห็นแล้วสนใจอยากกิน สนใจอยากกิน อืม อืม คำใหญ่มากสำหรับป้าจ๋า ทำคล้ายๆพิซซ่า ถาดน้อย แบบเดียวกันจ้ะ มีซอสมะเขือเทศมีชีส มันมีไส้กรอกหลายหน้า เพื่อนก็จะใส่ข้าวโพด สับปะรด หน้าที่ป้าจ๋ากินเนี่ย แต่จะมีพวกไส้กรอกฮอทดอกอีหยังก็ว่าไปแต่ป้าจ๋าบ่ได้อันนั้นเด้อป้าจ๋าบ่ได้ถ่ายในร้านเพิ่นหรอก แต่ป้าจ๋า ว่าน่าสนใจ แล้วก็เบิ่งชิ้นมันดู อันนี้บ่ได้มารีวิวเด้อเห็นว่า มันสวยแล้วก็อยากชิมเบิ่งว่า มันสวยแล้วก็ คุ้มค่าสิบบาท ป้าจ๋าเลยมากินให้เบิ่ง ชวนให้พี่ๆน้องๆหิวแม้ยังใส่อยู่นะคะมือล้างแล้วล้างเจล อืมอืม อืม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  เพื่อนก็จะโปรยด้วย ที่เขาใส่หน้าพิซซ่า ใบกะวาน ใบกะวานบ่ฮะ แต่รสชาติจะเน้นแบบออกเปรี้ยวๆจักหน่อยเลยจ้ะเด้อ อืม พริกหยวกหวาน อืม เข้าใจหลายค่ะ อืม อืมเสียงแบบ เพิ่นใส่หลายค่ะ หลายจน งงว่า สิได้บ่ อืม อืม สำหรับป้าจ๋า กินสองชิ้นนี่อิ่ม เนื่องจาก หลาย อืม คำเยอะเลย อืม ตามด้วยน้ำอ้อยแก้วใหญ่ ก็แปลว่าคาบนี้ป้าจ๋ากินสี่สิบบาท เราก็ดูแลความสะอาดดูแลตัวเอง หม้องใดที่มันห่างไกลเราก็ ไปซื้อ ที่มันสะดวกอย่างโลตัสบิ๊กซีเนาะมันเข้าอันใดที่เข้าได้ป้าจ๋าก็เข้าไป ก็เลยเอามากินให้เบิ่งเนื่องจากว่ามันน่าสนใจแล้วก็น่ากินป้าจ๋าขอบคุณมากๆนะคะพี่ๆน้องๆบอกว่าใกล้ว่าไกลป้าจ๋าฮาซ่าเมื่อวานก็บ่ได้ตอบคือไข้ๆหนาวๆ กินยาเข้าไปก็เลยบ่เบิ่งหยังเลยนอนเลยจ้ะนอนแบบเพลียๆ กลับมาก็ มัน รู้สึกเพลียๆกะพอได้นอนตื่นมากะสบายนะก็สู้งานต่อไปสู้การสู้งานต่อไปเด้อพี่ๆน้องๆขอให้อยู่ดีมีแรงสู้ผู้สู้คนความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีมีแต่โชคมาร่ำรวยตลอดปีตลอดไปเนาะจ้ะเนาะ ป้าจ๋าขอบคุณมากเลยจ้าบอกว่าเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า และกับพี่ๆน้องๆที่ป้าจ๋ายังบ่ได้แวะแวะเวียนไปเด้อป้าจ๋าขอโทษขออภัยอันนี้ เว้าจากหัวใจป้าจ๋าเด้อเด้อโทรศัพท์เครื่องเดียวป้าจ๋าก็ค่อยๆมาค่อยๆไปทั้งเฮ็ดงานทั้งอันนั้นเนาะ ทั้งงานเจ้าของทั้งอันนั้นก็ป้าจ๋าขอโทษขออภัยเด้อพี่ๆน้องๆยาวล่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะพามากินซื่อๆขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่ๆน้องๆ